ไม่ ไม่เลย พี่ว่า เอ่อ พี่ไม่ใช่นักการเมือง พี่เป็นภาคประชาชน ซึ่งภาคประชาชน พื้นที่ภาคประชาชนมันจะไปเข้ามาการเมืองถูกไหม มันต้องมีเรื่องการเมืองแหละ เราต้องไม่ชอบอันนี้แหละ เราก็เป็นภาคประชาชน มันไม่ส่งผลอะไรเลย ไม่กระทบกระเทือนจิตใจอะไรเราเลย ไม่ ไม่สะเทือนผิวเราเลย ไม่สะเทือนใจเราเลย เราก็ พี่ปองก็ยังคงแบบคิดเหมือนเดิมอยู่ เดินหน้าทำต่อไป เอ่อ พี่หนึ่งปีไม่รอลงอาญา ถ้าพี่ได้กลับบ้าน พี่ก็ยังทำพี่เหมือนเดิม ถ้าพี่ไม่ได้กลับบ้าน อีกหนึ่งปีพี่ก็ออกมาทำพี่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ ไม่ พี่ปองไม่ พี่ปองไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่คนหลอดแหละ อืม พี่ปองก็ยังไงอย่างนั้น อืม
ถ้าในอนาคตมันจะต้องมีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีก
ไม่
แล้วมันมีผลออกมาในวันนี้ในทางลบเนี่ย ก็จะไม่เป็นอุปสรรคในการที่ออก
ไม่ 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 พี่ปองก็ออกไปอีก <laughs> พี่ปองก็ทำอีก พี่ปองอยาก อยากให้บ้านเมืองมันดีไง อยากให้พวกน้องๆอยู่ในสังคมที่มันมีคุณภาพ คุณภาพทุกประการทุกมิติ สิ่งที่พี่ปองทำมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ย พี่ปองไม่ได้อยากเป็น ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งอะไรเลย จะเห็นว่าทุกครั้งอ่ะที่พี่ปองออกไป พี่ปองก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม ก็ยังเป็นนักข่าวเหมือนเดิม พี่ปองไม่เคยมียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่เคยแบบได้ตำแหน่งแห่งหนอะไรเลย และไม่เคยแสวงอะไรเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำพิพากษาไม่ว่าจะออกมาอย่างไร เราผิดคือผิด เราออกมาถ้าขาการเมืองไม่ดี เราก็ทำอีก อืม ไม่มีอะไรมา มากั้นขัดขวางพี่ปองได้ ถ้าพี่ปองจะออกก็ออก ถ้าพี่ปองไม่ออกก็ไม่ออก ถ้าพี่ปองจะทำทำ ถ้าพี่ปองไม่ทำก็คือไม่ทำ